สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้เจเจจะพาทุกคนมาชมฟาร์มเห็ดกาญจนาที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่นี่เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมี ขายส่งครบวงจรตั้งแต่ก้อนเชื้อเห็ด เห็ดสด ไปจนถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดต่างๆ สายพันธุ์หลักๆก็จะมีเห็ดนางรมเทา เห็ดนางรมขาว เห็ดนางฟ้า เห็ดขอน และก็เห็ดเป่าฮื้อ แล้วก็มีอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มาค่ะทุกคนตามเจเจมาด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจเจจะพามาทำความรู้จักกับคุณแม่ตุ๊กปิติมาล่ามสมบัติ เจ้าของฟาร์มเห็ดกาญจนา ท่านนี้เลยนะคะ เจเจก็ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้คุณแม่ตุ๊กเลยนะคะ
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานหน้าแรก ออกมากับสายฝน อันนี้เพิ่งเก็บไปนะคะ ที่เห็นรากเห็ดยังไม่ได้กวาดทำความสะอาดโรงเรือน ทั้งหมดล็อตนี้ก็ประมาณ 5,000 6,000 ก้อนนะคะ วันนี้ผลผลิตออกเยอะมากตอนเช้า แล้วก็อันนี้เป็นรอบบ่ายนะคะ ดอกที่เหลือเล็กๆนี้พรุ่งนี้เช้าก็เก็บอีกรอบหนึ่งเก็บดอกเห็ดออกไปแล้วเราก็จะให้น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้น้ำก่อนค่อยเก็บเห็ดนี้ไม่ได้ เห็ดจะ มีความชื้นสูงแล้วก็เปียก จะดอกเห็ดจะเสียเร็วนะคะ แม่ค้าก็จะไม่ค่อยชอบ ภูฐานปกติเขาจะให้ผลผลิตสูง ในฤดูฝนไปจนถึงฤดูหนาวนะคะ ซึ่งฤดูนี้เป็นฤดูที่เหมาะสมที่จะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าภูฐานมากที่สุดนะคะ เป็นช่วงที่ให้ผลผลิตสูงแล้วก็มีดอกแล้วก็ได้น้ำหนักดี ตัวช่อเห็ดก็จะเป็นดอกเห็ดจะมีสีเข้มเพราะอากาศเย็นลงนะคะ มีความชื้น จากฝนมาช่วยก็จะทำให้ผลผลิตสูงและเหมาะที่จะเลี้ยงหน้านี้ ส่วนมีนาเมษากุมภาเราก็จะหยุดผลิตเห็ดนางฟ้าภูฐานมาทำเฉพาะเห็ดนางรมดำแทนนะคะ ลักษณะโรงเรือนที่ปลูกโครงสร้างทั้งหมดนี้เป็นเหล็กนะคะ หน้ากว้าง 4 เมตรครึ่ง ความสูงจากรัดคอเสาถึง ดั้ง เมตร80 เซนนะคะ ความยาว 18 เมตร ความจุ 10,000 ถึง 12,000 ก้อนเชื้อต่อโรงเรือน ทั้งหมดโรงความจุขนาดนี้มี 16 โรงเรือน แล้วที่ฟาร์มเห็ดกาญจนาก็จะมีโรงเล็กที่มีความจุ 5,000 ก้อนอีก 5 โรงเรือนค่ะ ที่มีความจุประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ก้อนนะคะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งเห็ดขอนหรือเห็ดนางฟ้านางรมก็ได้ค่ะ ที่ฟาร์มก็จะเพาะเลี้ยงเห็ดแทบทุกชนิดที่สามารถเลี้ยงได้ใน วัสดุเพาะที่ เป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารา ก็จะมีนางฟ้านางรม นางรมตอนนี้ก็ผลิตเฉพาะนางรมดำแล้วก็มีเห็ดโคนญี่ปุ่นแล้วก็เห็ดเป๋าฮื้อด้วยนะคะ ผลิตก้อนตามฤดูกาลค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศบ้านเรามีความปรวนแปร ดังนั้นเห็ดที่เพาะยากๆก็จะ ไม่ทำจะเพาะเฉพาะเห็ดที่ทนสภาพอากาศปรวนแปรได้และให้ผลผลิตสูงได้อะค่ะ ที่ปลูกต้นไม้นะคะ เห็ดเนี่ยบ้านเราเป็นบ้าน เรานี้อากาศจะร้อน ความชื้นก็จะน้อยดังนั้นสิ่งแรกที่คิดก็คือปลูกต้นไม้ให้เยอะนะคะเพื่อช่วยเป็นการบังลมแล้วก็ช่วยให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็อากาศในฟาร์มเย็นลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางรมเทา เห็ดนางรมเทานะคะลักษณะดอกเป็นช่อๆที่เป็นหลังคาที่เป็น พลาสติกกับสแลนนะคะไม่ได้มีหญ้าแต่ว่าเหมาะกับการประยุกต์ใช้ในพื้นที่ที่ มี สวนไม้ผลหรือร่องสวนอันนี้ก็สามารถ ทำใต้ร่มไม้ได้เลยหรือสวนไม้ผลได้โรงเรือนนี้กว้าง2เมตรนะคะความยาว18เมตร ความสูงจากดินถึงรัดคอเสาก็2เมตรนะคะ ให้น้ำได้ทั้งระบบสปริงเกอร์หรือจะใช้ มินิสปริงเกอร์หรือใช้สายยางฉีดก็ได้นะคะ ที่มีหัวฉีดที่เป็นหัวฉีดพ่นฝอยอะค่ะแล้วก็ความยาวของโรงเรือนนี้ก็18เมตรเหมือนกัน นะคะความจุได้ 5,000 ถึง 6,000 ก้อนต่อโรงเรือนค่ะ อันนี้ก็สามารถเลี้ยงเห็ดนางฟ้านางรมคนญี่ปุ่นเป๋าฮื้อเลี้ยงได้นะคะ ถ้าจะเลี้ยงเห็ดขอนก็ได้ค่ะโดยเราใช้ผ้าพลาสติก คลุมรอบด้านข้างอีกทีหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนางรมนะคะนางรมเทา ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเป็นนางฟ้าภูฐานนะคะ สามารถเลี้ยงอยู่ด้วยกันได้นะคะมีเห็ดที่เลี้ยงด้วยกันได้ก็จะมีนางฟ้าภูฐานนางรมเทา นางรมฮังการี นะคะก็สามารถเลี้ยงด้วยกันได้แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นกับ เห็ดขอนเอามาเลี้ยงรวมกันไม่ได้นะคะแต่ละชนิดเห็ดชอบความชื้นบรรยากาศในการเพาะเลี้ยงต่างกันค่ะยางพารานะคะเป็นวัสดุเพาะหลักที่เราใช้อยู่นะคะเป็นวัสดุเพาะหลักที่เราใช้ถามว่าจะขาดแคลนไหมคงไม่ขาดแคลนเพราะประเทศไทยมีสวนยางเยอะนะคะ เห็ดมาแล้วนะคะก็จะมาตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งวิธีตัดนะคะก็ตัดรากเป็นขี้เลื่อยนะคะก็ตัดออกหรือบางทีก็จะตรงคอขวดก็จะมีรอยเปื้อนก็ใช้มีดเกลาออกนะคะการตัดแต่งเห็ดก็คือเราจะตัดแต่ง ออกให้น้อยที่สุดนะคะเพราะไม่งั้นน้ำหนักเราก็จะเหลือน้อยนะคะในส่วนที่เสียหายหรือไม่สวย ก็คัดแยกออกถ้าดอกบานเกินไปนะคะ อันนี้เป็นนางรมดำหรือนางรมเทาทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นนางฟ้าที่เก็บมานะคะ
หลังจากดูมาจนถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคน หากสนใจนะคะ เดี๋ยวเจเจจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ หากสนใจก็ติดต่อหาคุณแม่ตุ๊กได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เจเจขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ